หนึ่งสองสาม อ่าสวัสดีครับน้องโอมสวัสดีครับลูกสวัสดีนะครับวันนี้ครูเดียวนะขออนุญาตมาแนะนำ โปรแกรมเขาเรียกว่าเว็บไซต์ห้องเรียนออนไลน์ของวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ อ่า ทีนี้ เมื่อ อ่านักเรียนนะครับน้องโอมน้องโอมชื่อน้องโอมชื่อจริงว่า อภิชาติ จันทรานะครับ
จันทราครับ
อ่าทีนี้ เมื่อกดตามลิงก์ที่ครูให้นะครับนักเรียนก็จะเห็น เอ่อเห็นอ่าเนี่ยนะครับใน ในเว็บไซต์นะครับ นักเรียนเห็นไหมเนี่ย
ครับ
เขาเห็นนะครับและนักเรียนก็ ให้นักเรียนเนี่ย เลื่อนลงมาใช่ไหมเลื่อนลงมา
ครับ
นี่จะเป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องนี้นักเรียนดูคลิปไปแล้วใช่ไหม
ดูแล้วครับ
ดูแล้วนะเรื่องนี้ดูแล้ว นะครับ เนี่ยนะครับต้องกดเข้าไปตรงนี้เลยใช่ไหม
ครับ
อ่าดูนะ ถ้านักเรียนกดเข้าไป ถ้านักเรียนกดเข้าไปแล้ว นักเรียนจะได้ตามลิงก์นักเรียนจะเห็นหน้าห้องอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เลื่อนลงมา ได้ยินไหมครับลูก
ได้ยินครับ
อ่าแล้วก็เนี่ยนะครับเห็นไหมเห็นเมาส์ที่อยู่อยู่ตรงนี้นะครับนักเรียนก็เรียนก่อนนะครับวันนี้แนะนำเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ ตอบด้วยได้ยินไหมลูก
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ
อ่า ได้ยินไหมครับ
คุณครูจารุวัฒน์
ครับ
ทิพโพนะครับ
อ่านะครับเนี่ยนะ
แล้ววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับ
โอเค สมมุติว่านักเรียนเรียนเรื่องนี้ไปแล้วอย่างเงี้ย
อุปกรณ์ คอมพิวเตอร์เบื้องต้น
เนาะ
ที่หนึ่งนะครับ เมาส์
สมมติว่านักเรียน
เมาส์เป็นอุปกรณ์ในการรับข้อมูลเข้า ซึ่งการใช้งานในปัจจุบัน มีหลาย
สมมติว่านักเรียนเรียนเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนักเรียนเห็น ตัวนี้ไหม
เห็นครับ
เนี่ยต้องทำข้อสอบต้องกดไปตรงที่ นี่ใช่ไหมเนี่ยรูปนักเรียน
ครับ
นักเรียนก็จะมาทำ ทำข้อสอบ เน็ตเน็ตครูอาจจะช้าหน่อยนะครับวันนี้ เนี่ยนะครับ โอเคไหมทีนี้ ข้อสอบเนี่ย ข้อสอบเนี้ย ตรงตรงนี้นะครับข้อสอบตรงนี้นะ นะ จุดนำเสนอก่อนนะครับ แล้วมาตรงที่ข้อสอบกัน ตรงนี้ หนูเห็นยัง เป็นในลักษณะเป็นในลักษณะไหนข้อสอบ อ่า เดี๋ยวนะครับแชร์ก่อน ไปยังเห็นแล้วยังครับเห็นแล้วนะ ได้ยินไหมลูก ได้ยินไหมครับ
ครับเห็นแล้วครับ
โอเคนี่นะ อ่านว่า อ่านว่า
ได้ยิน
ข้อสอบ
ไม่เห็น
เรื่องคอมพิวเตอร์เบื้องต้นที่หนึ่ง เข้าใจไหมครับ วันนี้
ครับ
หนู น้องโอม และกับครูเดียวก็จะมาเฉลยเรื่องนี้กัน มีสิบข้อนะ เอาเลยนะ เอาข้อที่หนึ่งเลยนะครับ มาข้อที่หนึ่งเลย อ่าข้อที่หนึ่งเนี่ย เห็นไหม จาก รูปภาพที่กำหนดให้เนี่ย นักเรียน จะต้องรู้ว่านี่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวคือจะอ่านช้อยให้ฟัง ข้อที่หนึ่งกอไก่เนี่ย ข้อกอไก่ เมาส์ ขอไข่ แป้นพิมพ์ คอควาย แรม งองูหูฟัง นักเรียนตอบข้อไหนครับ
กอไก่ครับ
กอไก่เมาส์นะครับ เมาส์นี่ เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกไหมครับพี่ว่าถูกไหม ถูกไหม ถูกถูกถูกต้องอีกแล้วนะครับ ถูกต้องน้องโอมตอบถูกไปแล้วครับหนึ่งหนึ่งข้อนะครับหนึ่งคะแนนนะ นี่คือเมาส์นะครับ อือฮึ เมาส์เนี่ยเขารับคำสั่งเข้า โดยการคลิก กดหนึ่งครั้งเขาเรียกว่าคลิกหนึ่งครั้ง ถ้ากดสองครั้งทางซ้ายนะเขาเรียกว่า double click ใช่ไหมครับ หรือเราจะไปใช้ในโปรแกรมแบบ อย่างอื่น จะแบบโปรแกรม Word เนี่ยเราคุมลากกดค้างไว้คุมสีดำอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างลูก ทำข้อสอบได้ไหม
ได้ครับ
ได้บ้าง อ๋อ นะครับ เดี๋ยววันวันหน้าวันหน้า เดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้ฟังนะ
วันอังคาร
ฮะ
หนูเรียนออนไลน์
วันไหนนะ
วันอังคารหนูเรียนออน
โอ้ รู้แล้ว
วันอังคารหนูเรียนออนไลน์
อ๋อ วันนี้นั่นแหละ วันนี้หนูก็ทำของครูไปก่อน วันไหนที่ไม่มีเรียนเนาะ ของครูทำได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วของครูจะเป็นเรียนทั้ง ออนไลน์นะครับ สามารถเข้าเรียนได้ตลอดเวลา น้องไม่ต้องห่วงเนาะ เวลาน้องว่างๆน้องค่อยเข้าไปเรียน ไม่ต้องรีบมาก เข้าใจไหมครับ โอเคนะลูกนะ
ครับ
เดี๋ยว อ่า วันหน้าถ้าว่างๆเดี๋ยวค่อยมาเฉลยกันเนาะ ถ้าถ้าทักไปถ้าผมว่างแล้วครับ ผมทำข้อไหนผิดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เนาะถ้าผมทำข้อไหนผิดแล้วจะเล่าให้ฟังว่าจะ ผิดตรงไหนอย่างไร นะครับ ไปกินข้าวได้แล้วเที่ยงแล้ว เดี๋ยวค่อยมาทำใหม่ ยังไม่กินเลยเหรอ
ครับ
อ๋ออ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับผมขอบคุณนะครับ